สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งครับผม วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสครับ วันนี้ก็บรรยากาศเย็นสบายดีครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูแม่ แม่ทำอะไรครับท่านผู้ชม ครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม อีกครั้ง ไป ทาโร่ ไป ไป พาเดินดูสวนหน่อย เออ ครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าครับ บรรยากาศดีมากครับ เช่นเคยครับ ถ่ายเกี่ยวกับธรรมชาติ พาเดินดูครับ เอาเร็ว เร็ว ไม่ได้เลยทาโร่ ไป พาเดินดูบวบครับ โอ้ ครับ หญ้าก็เริ่มเกิดไวแล้วครับ ตัดไปเกิดเบือนแล้ว ชิดกล้องก่อน โอ้ มะขามไม่ค่อยดกแม่ เออ มีอยู่ข้างบนนู่นน่ะ มี แต่มันเหลืองแล้ว ลูกเรานี่โป้อะ เออ มีอยู่ กำลังออกเลย นี่บวบครับ บวบ กำลังออก จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว อากาศดีมากเลย เย็นเลย แล้วก็ทำวิ่งเบา ครับ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ครับ กดคอมเมนต์มาเลยครับผม ก็เป็นธรรมชาติมากเลย อากาศดีมากเลย โอ้ ลูกน้อย มองไม่เห็นหรอก มันอยู่สุดนู่นนะ มันอยู่สุดนู่นนะ
ได้สามลูกเลย กินเอาไป
นี่ลูกนึงเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราเด้อ
ใหญ่แล้วบ่
เออ พอได้ต้มอยู่เนี่ย
ขนาดต่ำๆ มึงคือเห็นกูคือ
นี่ นี่
ไหน อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บ นี่ เอาไว้ให้มัน โอ้ ใหญ่แล้วเนาะ
นี่กำลังต้มเลยเนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวมาถึงดอก เออ
เออ นี่
หักซ้ำ
เออ ไม่ได้หรอกนี่ นี่ครับ โอ้ กำลังต้มเลยดิ
ขนาดแล้วต้ม เออ มันอยู่ฝุ่นไป มันค่อยมันต้ม
ว่า
นี่นะมองบ่ค่อยเห็น
เออ แม่
พันยาว
เนี่ย ต้มกินดีเลย
บางใบมันนี่มอง ก็ไปสิได้ขึ้นต้นขามให้ได้เอา ดึงลงบ่ได้ดอก
เออ
เป็นหน่วย รู้มันเจอหน่วยนี่หน่อย
ที่นี่แหละ ต้นเครือมันไหน นี่เครือมันนี่นะ
เครือมันนะพี่ น้องมันอยู่พี่
นี่นะ
เออ นั่นแหละเครือมัน ต้นนั้นก็หักขึ้นนะ เห็นแต่
เนี่ย หักขึ้น เป็นแรงกระรอกเด้
กระรอกอะไร กูสอยหมู่บ้านก่อน
โอ้ มันอยู่บนยอด
เอาไว้นั่นแหละต้น
เออ เดี๋ยวมันก่อนอะไรมัน
เดี๋ยวจะไว้อันเนี้ยอยู่สัก
ครับ
แล้วไหนหินมันดันเนี่ย มันดันลงไปขุดหญ้าต้นนี้ไว้
วันที่หิน
นั่นแหละล่ะ
วันไหนล่ะ
ฮะ
วันไหนล่ะ
จักมันว่างวันไหน
ว่างแล้ว
มันดัน เพราะว่ามันมีผักหนาไง รถงานมันไถดี มันดันหญ้าลงพื้นหม้อ ไปดอกปีนี้จะได้ขายไปเบิดอยู่
นี่นะ มีเครื่องตัดหญ้ามาตัดเนาะ อันนั้น ว้าย รก รกอุ้งตึงแล้ว
มันสิมีหน่วยนะ กระรอกแดกแม่งเบิด ฟักไง 2 ปีแล้วบ่ได้
ครับ นี่ดอกเราออกดอก ออกดอก
นี่ละมะม่วงมึงให้อันนี้เป็นหน่วย
<laughs> มันหนักพอดีเลยเนี่ย
ครับ โอ้ ก็เอามา
โอ้ ลูกบน ลูกหนึ่ง เอาให้มันออกก็เยอะก่อน เออ มันไม่น่านี่ ลูกดกแต่บ่ได้กิน เออ ลูกมันน้อย
เบิ่งไอ้แก้วมังกรมีได้กระรอกแดก
ก็ปล่อยมันเถอะ เราก็ไม่ได้กินคือเก่าแหละ
เบิ่งมันกัด น่ะ มะขามฝักใหญ่นะน่ะ
อันไหน
เดี๋ยวต้นเดียวนั่นแหละ ตัดแล้วตัดอีกเนาะนี่ คือจะเป็นไอ้เหี่ยว ตัด มะขามฝักใหญ่นั่นเห็นต้นเดียว ต้นขุนแม่นบ่ดูขุด ปลูกไอ้เหี่ยวขุด เป็นตั้งเป็นหน่วยก็จำบ่ได้
นี่มะขามขี้กาเลยหลายข้อ
มะขามฝักใหญ่เลยนี่ เอามาปลูกมองไอ้มะขามนี่
เออ
ฝังมะขามนี่ ต้นเลี้ยงก็ใหญ่ จงไว้มันใหญ่ก็สิตัดไปเฮ็ด นั่นก็บักขาม
ขามอะไร พันธุ์ใหญ่
มะม่วงแม่ติดต้นเดียวที่บ้านเช่าให้ แล้วผมก็ มันมีอยู่นี่แหละ จักต้นบูมันตายเบิดไปจากบักขามใหญ่กูดิ กูไอ้เหี้ย มะขามเกิดเองจริง ตายอีหลีบ่เห็น
นี่มะขามเม็ดมันหวานเด้นะ หวานว่ามันเกิดเองมัน
เกิดเองต้น บน บน ปันสิดก
<laughs> ดูเม็ดนี่ เม็ดนี่ไม่ห่างเลย ถี่ๆ ดิบเลยเนาะ แกะจนว่า แกะจนเมื่อยแหละว่าเม็ดมันถี่โพดเลย
ตายอีหลี มันบ่มีจักต้นเลยบักขาม นี่เฮ็ดต้นก็เกิด ที่มันเกิด ไม่ดกต้นนี้ ตัวคนนี้บ่ได้จักปี
ครับ
กระรอก ที่ใส่ขยะนี่หลายล่ะ อันนี้มันมีเป็นฟางอยู่ ตัดออกมันก็ดูดี
เนี่ยมีเครื่องตัด ฟันก็ไม่ไหวแล้ว ลก
เยอะ
<laughs> ไปอยู่หน้าฟันเลย
แรงมันบ่ถึงเพราะว่าเด้ แรงมันบ่ถึงนี่
เครื่องอะดีสุดแล้ว ลงทุนแค่น้ำมันเฉย
น้ำมัน นะ จะดึงออกอยู่ มันหักทับกับบักขาม แต่สีน้อยเด้อ มันเต็ม ออกมันกินแล้ว ต้องปลูกอันนี้ใส่ตอนนี้ที่ตาย นี่นะต้นนี้เป็นแค่ 2 ปีก็แล้วเลยต้น
ไม่มีเลยเนาะ จะได้ต้น
ปีดก เจ๊ นี่ก็ยังดกพุ้นไปปลาย แต่ว่านี่แหละ มันนี่แหละ สิหาลงนี่มันเลยมาจากบ้านเรา
ให้มันแก่นี่ฟันลงให้หมดเลยแหละ โอเคครับผม ท้ายคลิปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ คลิปนี้ก็มารับชมบรรยากาศแถวบ้านครับ ก็สวัสดีครับ